พ่ออะลูกก็ลูกลูกคือมันไม่ได้มีใครนกสองหัวหรอก
ใช่ นะ จะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ขอได้แค่เห็นก็พอเนาะเออลูก
ครับ
โอ้มีสองหัวม
ละไม้นี่ เออั
นก็เปลืองนี่ตา
สองหัวที่หัวเดียวอ่ะ
เปลืองข้าว
เปลืองแว่นวะ
ลงข่าวไปปุ๊บ
เปลืองแว่นตา
ตายแล้วโอ้โหลงข่าวไป เจอแล้วสายลับกกอก
โอ
อืม
้
เข้ามาใหญ่เลย
ยใค รว่าตาผมนะครับ ไปถอนคำ
นะ
ค่ะ
พูดนะ FC ทุกคนถอนคำพูดนะ
นะ ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรแค่นี้ก็ไม่เป็นไรก็เขาว่าสองก็สองเนาะ
FC ฝากช่องเขาที่บอกเจ้าเลยนะครับ
เป็นกำลังใจ
แต่เราหัว
นี่
ให้ตา
เดียวอยู่แล
นะคะคุณตาก็
ชาญนะครับ
้วแต่เราหัวเดียวอยู่แล้วใครเขาว่าสองก็ว่า
ได้พูดแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้ตาชาญ
ไปนะ
ครับ
มีสองหัว
เนาะเนาะอืม
สี่ตานะตา
อืมอืม
สี่ตาแล้วสองปากกินข้าวนี่
เปลืองแว่น
ไม่สองหัวดีกว่าหัวเดียวไอ้ตา
เออ
ใช่ไหม
ใช่
โย่
ก็ว่าดีกว่าหัวเดียวนะ
ไม่คือ สอง
สมองสองสมองนะ
อะไรอะไรไม่เขาว่าหัว อะไรนะ สองหัวหายนะอะไร
สองคนสองคนหัวหายเอ้ยอะไร
เออ
เออ
นะ
เอ๊ะ
นี่
คนเดียวหัวหาย
คนเดียวหัวหาย
คนเดียวตาย
คนเดียวหัวหาย
เออสองคนเพื่อนตายเออ
สองคนเพื่อนตาย อ่า
สามคนสบาย
สามคนสบาย
สบาย
ไหนเต
สี่คนล่ะ
ไม่ว่าครับไม่ว่าไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเวลาคนเราบางครั้งบางคราวเนาะ
สี่คนมีแหง โอ้ โหด อ่าครับผม
แต่ตาก็ไม่ได้ไปแอบดูใคร
ครับครับ
แต่ตาก็แค่ไปอะไรซื้อขนมซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆใบไม่โกนวันนี้ไปซื้อใบไม่โกนโอ้
อืม
พูดได้ไหมใบไม่โกน
ได้
ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้ได้
เขามา
ฝากช่องค่อยบอกเจ้านะ
หนุ่มก็เลยไปซื้อ 20 บาทเลยโอ้ทำไมมันแพงจังเลย
อืม
ใบเดียว20 บาท เอาเราทำไม่เป็นแล้วก็ซื้อเนาะ
โอ้ลมหนาว
FC ไหนที่มันมาปั่นตาตาก็อย่าไปให้ค่าปล่อยไป
ใครไม่มีใครมาปั่นมีแต่เขาว่า
ว่า
ให้กำลังใจ
ว่า
ตา
ตาชาญนะครับ
ตาเป็นนกสองหัว
นกสองหัว
เออไม่เป็นไร
เอา
นกสองหัวเลย
ไม่เป็นไร
คอมเมนต์
สี่คนมีแหงพนะ
นี่ ตาก็กำลัง
มีแหงไหมครับ
ทักทาย FC กลุ่ม สายลุงพลขายเขาขายครีมที่ซื้อครีม
ตาเข้าไปในไลฟ์สด
นี่เข้าไปในไลฟ์สดนะ
ไม่เอาตัวใหม่
หนาวหนาวมากเลยหนาวมากเลยเนี่ย
ไม่เอา
วันนี้คุณตาหนาวมากนะคะ
หนาวมากห่มผ้าเลยนะตาห่มผ้า
นี่ค่ะ
ตาก็
ผมยังไม่หนาวดูดิ
โอ้ยก็จะหนาวได้ไงร่างกายสมบูรณ์
ยังไม่หนาวเลย เดี๋ยวเปลี่ยน
ลงถ้าหากลงน้ำนี่ก็ฟูเอาอย่างก็องลงองลงนะ
ลง
ผู้ลง
เอ
อ๋อ
ผู้ลง
พูดใหม่พูดใหม่
ตาช่องใหม่เข้ามาเนี่ยมาไม่ทันตาบอก
หนึ่งคน
หูหาย
ใหม่หน่อย
หัวหายสองคน
เพื่อนตาย
สามคน
สามคนเปลืองข้าว
<laughs> ไม่
ถ้าสี่คนมีแหง
ตาใครว่าตาน่ะ
เออ
ตาลุงจิมถาม
โอ
โอ้
ย
้
ตา
ตายแล้วเธอไปเบาะ
ลุงจิม
ต่อไป
สามนั่งสี่เบาะสามนั่งสอง เธอไปเธอไป
อ่า
คนละเรื่องเลยเด้อบ่เนี่ย
อะไรเบาะสี่นะ
ตา
คนละเรื่อง
อะไร
ลุงจิมถามว่าอะไร
<laughs>
ถามอะไร
เออมีใครว่าตา
อืม
ไม่มีแค่เขาคอมเมนต์แค่เขาคอมเมนต์เข้ามาในช่องเฉย
ผมจะไปเคลียร์นี่ไป
อ
ว่า
ๆว่าตาเป็นนกสองหัวหรือเปล่า
ืม
นกสองหัว
อืม
แค่นั้นไม่มีใครไปว่าไม่มีใครมาว่าต่อหน้าตาดอก
มันเป็นยังไงนกสอง
นี่ก็ไม่
เออ
ต้นฮักเป็นนกสอง
เป็นไร
ครับ
หัวไหมต้นฮักล่ะ
ก็ไม่เป็นไร
เออ
นะก็ไม่เป็นไร
เห็นไหมครับวันนี้ ต้นฮักไม่ได้เป็นนกสองหัว
แต่เวลาเราผ่านไปผ่านมาเราก็เจอเนาะเราก็ทำไมมันแปลกตาแปลกอะไรเยอะแยะนะบ้านเราวันนี้นะ
อืม
ก็เลยตาก็เลยเขาเข้าไปดูหน่อย
ไปดูที่บ้านตา
คือเราผ่านไปถนน นี่แหละ
โอ้แปลกหูแปลกตา
แปลกตาจริงๆ
อ๋อสวดมนต์เหรอ
บ้านเราไม่เคยมีรถเยอะถึงขนาดนี้เลย
อืม อืมใช่
หน้าบ้านย่าอาซินะ
ได้สวดไหม ไม่ได้นะ
ถึงโน่น
อืม
เกือบจะถึง
คุณนาทีได้สวดมนต์ไหมคะ
ทาง
เข้า
บ้านผู้ใหญ่โน่น
เออ
ไม่ได้สวด
ติดเลย
มีแต่รถ
สองฝั่งทาง
มีแต่รถ
จริงๆนะเราไปดูสิใครไม่เชื่อตา
อืม เหรอ
โอเค
โอ้โห
อืม
รถกิ๊บรถเก๋งรถตู้รถบัสรถ
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
อืม
ดีแล้วตาขี่รถไม่เร็ว
อื
จ้วเข้าไปเอ้า
ม
ไปเจอแล้วรถอ๋อมีแต่รถ
อืม
บ้านเราเจริญมากๆเจริญใช่
เจริญรถเยอะ
มีทั้งป้ายจันทบุรีมีทั้งโอ้โห
อืม
ตาลองขี่ช้าๆดูตาไม่กล้าใครแซงใครตาขี่ช้าๆกลับมา
เห็นใครไหม
เห็นแต่รถก็คนก็เต็มอยู่นั่นแหละเต็มอยู่ข้างทางเต็มอยู่นั่นแหละ
โอ้เห็นแต่รถ โอ้โห
เขา
เขามาทำอะไรตา
นะ
เขามาทำอะไร
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันดีหน่อยนะ
หืม
ฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ
เป็นวันดีหน่อยนะ เพราะเราไม่เคยมีใครมาทำ
ฝากนะครับ FC ของลุงจิมมี่นะครับฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
หนังบ้านเรา
อีกแล้ว
โอ้เขามาทำหนังเหรอ
เขามาถ่าย
เดี๋ยวไปตัดเอา
ทำ
โอ้
เดี๋ยวไปตัดเอา
หนัง
แบบจะไหม
ถ่ายทำหนัง
ตัดออก อีกแล้วอีกแล้ว
อยู่บ้านกกอก
บอกรอยแล้วเนี่ยโอ้โห
อืม
ตามที่รู้มานะ
ไวจริงๆเลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
ตามที่รู้มา
โอ้โอ้โอ้
ผม
แสดงว่าตาเข้าไปเซล
เมื่อกี้ผมสต็อปไว้2 นาที
ไม่ได้เข้าไปแซว
เซลหมายความว่า
หมายความว่าตาเข้าไป
เซลหายาย
บ้านเขามาทำอะไรเยอะแยะ
<laughs>
นะ
เขาบอกว่า
ไม่ใช่คุณตา
นะ
หมายความว่าเข้าไปเซลหายายสมควร
ฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับผมฝากช่องเลยครับค่อยบอกเจ้าแล้วครับ
ไม่คือ เข้าไปแค่อยากดูยายอยู่ไหม
โอ้อยากดูหน้า
ยายอยู่ไหม ยายอยู่ไหมทำนองนี้นะ
อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้า
ใช่ก็ใช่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 
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
เห็นหน้าก็ดีนะ ใช่
ตาชาญก็ยังเป็นห่วงนะครับคุณ
แน่นอน
ยายสมควรนะครับแน่นอน
แน่นอน แน่นอน
มันเป็นเรื่องปกติผัวเมียกันอ่ะคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันเล็กน้อยแต่ว่าเราคุยกัน
ใช่ อืม ใช่
ใช่
ได้เ
อืม
ใช่
พียงแต่ว่ารอเวลาให้ถึงเวลาที่ลุงตาจะต้องเข้าบ้านนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
คือคนเราอยู่กันมาตั้งแต่40 ปี50 ปี
ใช่ ใช่
เรื่องแค่นี้นะครับมันเป็นอะไรที่เคลียร์กันได้เนาะ
ใช่ ใช่
นะอยากให้พี่เข้าใจกันว่าอย่าไปดราม่ากับลุงนะตาชาญ
ยังไงยังไง ยังไงเราก็ยังรักอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ยังรักเหมือนเดิม
ยังรักเหมือนเดิม
ใช่ครับยังรักแต่อย่า
คลิปนี้นะครับฝากถึงยายสมควรนะครับ
คลิปอะไรไลฟ์สดนี้
เพราะว่า
โอ้ย
ลุงนะครับ
คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงคลิปก่อนครับเดี๋ยวกินแย่งลง
ก็ ตาชาญเนาะ ก็ยังคิดถึง
FC สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ยายสมควรเหมือน
เดี๋ยว
เนี่ย
เดิมนะครับ
อ้าวไปเร็วจัง
โอเคนะครับ
เสร็จแล้วเหรอ
โอเคนะครับ
ดูกัน
เดี๋ยวลงคลิปก่อน
เอาไปแล้ว
คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
เอาตาก็หนาวมาก
เดี๋ยว
นี่นะคะ
เลยน้อง
ก็หนาว
ก็
ไป
ตา
ตาชาญ
กันหมดแล้ว
ว่าจะมาขึ้นไลฟ์กับแอนแอนก็นั่งขึ้นไลฟ์ตรงนั้นใช่ไหม
ก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วนะคะก็ไม่ได้เป็นนกสองหัวสามหัวนะคะก็ยัง
ตาก็มาละสวัสดีครับ
รักยายสมควรเหมือนเดิมนะคะคุณตาก็ยัง
ฮะฝั่งเราไม่เคยดู
พี่น้อง
รักยาย
อ๋อฝั่ง
ทุกท่านนะครับ
สมควรเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราก็เป็น
เป็นกำลังใจให้คุณตาชาญด้วยนะครับ
สามีภรรยากันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็
ก็ยัง ไงก็ยัง
ยังมีเยื่อ
หัวเดียว
คิดถึง
ใยต่อกัน
หัวเดียวนะครับ
นะคะ
คิดถึง
ในความรักอันนี้นะคะ
คิดถึงยายสมควรนะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
คุณตาก็ยังรัก
เหมือนเดิม
คุณ
แอบ
ไม่มี
ยายนะคะ
ไปส่องอยู่ทุกวัน
เปลี่ยนแปลงนะครับแอบแซวแอบขี่รถผ่านนะครับพี่น้องเนาะก็ยังรักนะครับเป็นยังไง
วันไหนไม่เห็นหน้า อะไร เราก็ไม่หลับ
เอ
วันไหนไม่เห็นห้น้าเจ้ากินข้าวไม่ล
ย
<laughs>
งใช่ไหม
ต้องเห็นหน้าก่อน
แต่ชาญวันนี้ไปแอบส่องมาหรือยัง
หนาวใจแต่พอทนได้
ส่องมาแล้ว
เหรอ
เห็นหน้าไหม
กระแหมมาแล้ว
เอ้ยอ่ะ
กระแฮม
ใช่ไหม
กระแฮมมาแล้ว
ฮะ
แกแฮมแล้วด้วย
กระแฮมนะ
ถึงจะเจอก็ไม่เจอก็ขอแฮมหน่อย
เอ้ยอ่ะ
<laughs>
นะครับพี่น้องดู
เออ
ตาชาญแอบไปกระแฮมใส่แล้วนะฮะ
นะครับ เนาะ
<chuckles>
ต้องขอโทษนะต้องใช้ภาษาวัยรุ่นหน่อย
ค่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
ว่ายังไงครับ
แอม <laughs>
เยี่ยมเลยเยี่ยภาษาวัยรุ่นนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
เอ อ เออ นี่นะคะ
อาแฮมนะ
<chuckles>
ธรรมดานะตาชาญ
ครับเนาะ
นี่นะคะก็
ธรรมดานะครับตา
มีการ
โอ้
เป็น
ใส่แอบกระแฮม
ชาญ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็น
ใส่ด้วย
กำลังจะท้าทาย
มุกนะคะ เนาะเป็นมุกของตาชาญนะคะเนาะอะแอม
ลูกหลานอยู่ เอาได้คนละคลิปแล้วก็พอ
<laughs>
คนละคลิปแล้วก็พอ
เอา
นี่นะคะ
ยังไม่ได้เลย
ตาชาญคนเยอะไหม
<laughs> นี่นะคะ
ในหมู่บ้านรถเยอะไหม
แหม <chuckles>
เป็นร้อย
อ
รถเป็นร้อย
สอืบถามตา
ม
คันเลย
ชาญ
แล้วเขาจอด
อืม
จริงๆนะ
กันที่ไหนอ่ะมันมีที่จอดเหรอ
เอาก็บอกว่าข้างถนนตั้งแต่หน้าบ้านย่าซิ นู่น
ถึงโรงเรียนเลยเหรอ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ไม่ถึงแต่ว่า
เลยบ้านผู้ใหญ่
ขอจบแต่เพียง
ถ้าหากเอาฝั่ง
อีกเหรอ
เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นี้มาใส่ฝั่งนี้ไป มันก็โน่นแหละบ้านผู้ใหญ่
กดกระดิ่งให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เยอะอยู่เนาะมันอยู่สองฝั่ง มันอยู่สองฝั่ง สองฝั่ง